ก้าวไกลกันบ้างนะคะที่ขอขยายเวลาในการยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเรื่องของการยุบพรรคซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็เตรียมจะพิจารณาในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญยอมรับนะคะว่าคงต้องขยายเวลาให้พร้อมกับโต้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะคดีนั้นจะจบสิ้นในส่วนของสิ้นเดือนแล้วก็ยืนยันนะคะว่าอย่าเทียบกับการยุบพรรคไทยรักษาชาติเพราะว่าเหตุผลแล้วก็ข้อเท็จจริงนั้นแตกต่างกันค่ะ นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์ถึงการพิจารณาคำร้องยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็การขอขยายระยะเวลาการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาโดยบอกว่าต้องแล้วแต่ที่ประชุมของศาลนะคะซึ่งจะดูความพอเหมาะพอควรเขาก็ขอขยายระยะเวลามาเรื่องนี้ก็จะมีการเข้าสู่ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนซึ่งคงบอกได้นะคะว่าไม่ได้เป็นความลับอะไรก็คงขยายระยะเวลาไปอีก สิบห้า วันแล้วถ้าจะขอขยายต่อไปก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรก็ให้ชี้แจงกันไปแล้วก็ยื่นพยานหลักฐานมาให้ที่ประชุมนั้นพิจารณาส่วนที่คาดการณ์กันนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลภายในสิ้นเดือนนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าพรรคก้าวไกลนั้นขอขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจง สิบห้า วันซึ่งมันก็เกินสิ้นเดือนนี้ไปแล้วสำหรับที่พรรคก้าวไกลจะขอให้เปิดการไต่สวนก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ขึ้นอยู่กับที่ประชุมตุลาการก็จะพิจารณาดูความพอเหมาะพอควรเพราะว่าการไต่สวนก็จะต้องดูพยานหลักฐานบุคคลต่างๆซึ่งท่านผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยเราก็อยากฟังเราอาจให้ผู้รู้ทั้งหลายที่เขาอ้างนะคะว่าเป็นพยานเข้ามาเป็นเขาว่าเข้ามาให้การนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะคะคือไม่จำเป็นต้องมาศาลก็ได้เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลมองว่าพรรคจะถูกยุบแน่นายนครินทร์ก็เลยบอกว่าเป็นที่คาดการณ์อย่างนั้นแต่ว่าข้อกฎหมายเนี่ยมันเป็นคนละข้อกันการตัดสินครั้งก่อนก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า แต่ว่าการยุบพรรคก็เป็นไปตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งเป็นคนละส่วนกันและที่มีการนำกรณีนี้ไปเปรียบเทียบกับการยุบพรรคไทยรักษาชาตินั้นก็เห็นว่าเป็นข้อเท็จจริงคนละอย่างกันเวลาที่เราไม่ใช่นักกฎหมายก็จะคิดว่าข้อเท็จจริงนั้นเหมือนกันแต่แท้ที่จริงแล้วไม่เหมือนกันมันต่างกันมากแค่ชื่อของตัวแสดงทางการเมืองหรือว่าตัวแสดงในคดีก็ต่างกันอยู่แล้วค่ะ